มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double แปด สิบ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สาม สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สาม ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว สาม ตกพื้นที่พิเศษ เก้า สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว ห้า เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง Double สอง เสี่ยงดวง สาม เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เก้า ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double สิบ Double สิบ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เก้า สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ ตาฉันแล้ว Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สาม สุดยอด สี่ ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ตาฉันแล้ว Double สิบสองตาฉันแล้ว
ไม่นะ
Double สิบสอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ห้า ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ แปด ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะ ตาฉันแล้ว Double สิบ ตาฉันแล้ว Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด ตาฉันแล้ว Double หก หยุดพักก่อนนะ หนึ่ง ตาฉันแล้ว แปด ไม่นะ หก ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สี่ ไม่นะ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอะ
โหยเกือบชนะแล้วเชียว